สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมารีวิวแบงก์ อ๋อ ยังติดนะ มารีวิวแบงค์ 10 บาทให้เบิ่งเด้อพี่น้อง แบงค์ 10 บาทรุ่น 11 แบบ 11 พี่น้อง แบบ 11 เดี๋ยวนี้เขาเซาผลิตแล้วเด้อพี่น้อง บ่มีอีกแล้ว เพราะว่าเป็นของรัชกาลที่ 9 เนาะ แบงก์เก่าแก่สมัยตั้งแต่เพิ่นผลิตแต่โดนๆ พ.ศ. เท่าใดน้อนี่เนาะ ป้าเดือนเบิ่งบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่เก็บไว้ถ้ามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งจั่งซี้ล่ะ ฮู้แต่ว่าเป็นแบบ 11 ซื่อๆ อันนี้ก็สิงโตเนาะพี่น้อง สิงโต อันนี้ก็สิเป็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเด้พี่น้อง อยู่วงกลมเห็นบ่ อันนี้พระบรมฉายาลักษณ์ พายน้ำเขาเอิ้น อันนี้ก็สิเป็นโบสถ์ของวัดเบญจมบพิตรติพี่น้อง วัดเบญจมบพิตรเนาะ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ไว้ให้ลูกให้หลานเราเบิ่ง อันนี้ก็เก็บไว้อย่างดี แบงก์ยังใหม่อยู่เด้อพี่น้อง แบงก์ยังใหม่อยู่ คันแบงก์อันซุมเก่าๆ เราใช้จั่งค่อยบ่ใหม่ติ อันนี้แบงก์ยังใหม่อยู่ เก็บเป็นที่ระลึกไว้ แบงก์ยังใหม่เอี่ยมอ่องอยู่เด้อพี่น้อง คันเก็บแบงก์ใหม่ๆ จั่งซี้ เราก็นั่น ของป้าเดือนก็เก็บไว้อย่างดีเลยพี่น้อง บ่ให้ชำรุดเสียหาย เก็บไว้อย่างดี บางอันป้าเดือนก็ไปอัดโรเนียไว้ คือพี่น้องเราเบิ่งเนาะ ป้าเดือนเก็บใส่ซองนี่ไว้ ซองอั่งเปาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บใส่ซองอั่งเปาไว้ จั่งค่อยบ่ยับยู่ยี่พี่น้อง ให้คงสภาพให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ห่าลางอันป้าเดือนก็ใส่ถุงพลาสติกไว้ แต่อันนี้บ่ได้ใส่ถุงพลาสติกดอก ป้าเดือนใส่ในอันนี่ ในอั่งเปาไว้ อั่งเปาที่เขาเจ้าแจกคุปีคุปี ป้าเดือนก็เก็บซองไว้ เก็บซองไว้ถ้ามาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เก็บไว้ถ้าใช้ประโยชน์ ถ้าใส่จั่งซี้ล่ะ ถ้าไปใส่ซองเงิน เก็บไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง รีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง นี่พระบรมฉายาลักษณ์ ตั้งแต่เพิ่นยังเป็นหนุ่มอยู่พู้นเนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ งามงาม เพราะว่าบ่ทันได้ ภาพนี้ยังหนุ่มๆ อยู่ บ่ทันได้เฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ ภาพงาม ฉลองพระองค์ก็งาม เบิ่งเลข 26 26 266 ติพี่น้อง คันเฮาเห็นจั่งซี้ก็สิพรายน้ำ พี่น้องเห็นพรายน้ำบ่ เป็นรูปของนายหลวง อยู่ข้างในอันวงกลมๆ พี่น้อง ป้าเดือนก็มารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ขาดตกบกพร่องประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกการติดตาม ฝากบ้านป้าดวงสองกับดวงเดือน 49 แหน่เด้อพี่น้อง ป้าเดือนเฮ็ดอยู่สามช่อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ติชมได้ตามใจชอบเด้อพี่น้อง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งเด้อพี่น้อง Thank you so much for watching. นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์เด้อพี่น้อง อันนี้ยามมื้อคืนป้าเดือนมารีวิวยามมื้อคืนให้นั่น Good night เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย กราบงามๆ ในอ้อมอกอ้อมใจ เว้าจาภาษาบ่ไพเราะเพราะพริ้งก็ขอโทษขออภัยหลายๆ จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ โอ้ย ลมพัดแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิสวัสดียามใดลมก็พัดหนี